อใช่ใช่ เอาเลยเลยเอาเสกเลยเสกเลย
ไปกันเหรอไปไปไป
เออ เดี๋ยววันนี้
เราจะไป
จะสอนลง Torment Stronghold นะครับโอเค
ทรมาน
ทรมานชิบหายไอ้เหี้ย
คือตรงมันคือทอร์เมนที่ทรมานมาก
เออ
ซุปเปอร์คูลซุปเปอร์คูลทำยังไงไม่รู้แม่งชอบชอบทำของอย่างเงี้ย
เอ้ยไอ้เหี้ยกูลืม กูลืมปรับ
มึงลืมปรับมึงลืมปรับอะไร
กูลืม กูลืมปรับ Nightmare Mode ไอ้เหี้ย
เออไม่เป็นไรมันเข้ามันเข้า
ไม่
มันเข้าไปปรับในนั้นได้อยู่ใช่ไหมเด้อ
ไม่ถ้ากูเข้ากูเออาร์นี่ผิดกูโดนเตะเลยอ่ะดูบาย
จริงเปล่า
เฮ้ย
จะเห็นชื่อเขาออกไหม จริงผมผมไปเจอเขาเว้ยคือมันขึ้นคือถ้าเกิดขึ้น ที เอช อะตีไปก่อนว่าไม่เป็นคนไทยเว้ยแล้วแม่งก็ตอนนั้นก็คือเวลใกล้ใกล้ใกล้เกือบจะสามหมื่นแล้วเวลสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าที่ผมเห็น
อืม อืม
อาจจะใช่
เอาจริงๆนะถ้าไอ้เหี้ยถ้ากู ถ้าถ้า rank มันไม่ reset ก่อนอ่ะป่านนี้กู rank ประมาณหมื่นขึ้นแล้วเว้ยแล้วอีกอย่างมัน
เออมึงตอนนั้นมึงแล้วอะ
เออตอนนั้นมันหมด passion ไงเพราะแบบ เรียกว่าไงอ่ะ คือมัน
ดรามงดราม่าอะไรด้วยไง
เออ
อะไรเยอะ เริ่มสคริปต์ออกเออลืมลืมสคริปต์พับสคริปต์ให้
คลิปคลิปเลย
มีดรามงดราม่าไอแบบ
เออ
ดรามงดราม่าไอเยอะเออ
<laughs> เออนั่นแหละก็ประมาณแหละ กูก็เลยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยจับคาร์บอลไปสักพักหนึ่ง
มันเลยมันเลยหมดแค่ อืม แบบ
เออว่ะแล้วกูแล้วกูเดินเล่นทำไมวะกูลืมไปเลยเนี่ยเออทำไม
ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้ว
summon ก่อน
ก็เราก็ชวนคุยเรื่อยๆเออจะได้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 ไม่เบื่อกัน
อืมเดี๋ยวเจอเลย เออนี่ไง Nagger Pistol ปะมันเขียนมันมันคือมันคืออะไรวะ Nagger Pistol ปะ
มันคือโอเมก้าเดจิตอลผมแค่มันมันเป็นมันเป็น skin เฉยๆอะแค่กด P ไปอะ
ใช่
เป็นกด P ไปเป็น skin ให้ได้แต่ยังบักบักอยู่นะ
กดกด กดปุ่มอะไรนะกดปุ่มอะไร
ยังบักบักอยู่ กด P กด P อะ คล้ายๆคล้ายๆคล้ายๆอีกิปต์ละ
อ๋อแต่แต่ต้องแต่ต้องฆ่า Nagger ก่อนวะ Nagger ตัวร่างเอเวเอเวเกนอะ
ไม่นะ ถ้าถ้าเกิดร่างถ้าเกิดร่างเขียวผมยังฆ่าไม่ได้แต่ว่าผมมีผมมีเฉยเลย
อ๋อ
ซื้อ
เอ้ยทำไมกูกดไม่ได้วะกดตัวพีอ๋อมันไม่ได้แค่ปืนใช่ไหม
ถ้าเป็นไปได้แค่ปืน
อ๋อ
มัน work แค่ปืน โอ้ nice โคตรดีเลยโอเมก้าเดสไซช่วยช่วยเคลียร์ทาง
เฮ้ยเฮีย โอ้ย
ปืนโคตรดี
เออ สบายไงเฮีย
ผู้บอกกันนะว่าสองว่าสองอย่างเนี้ยไม่มีแต่ของดีๆทั้งนั้นอะแล้วว่าแล้วว่าเป็นแบบอัพเป็นเรียกเป็น W อัปเดตได้ไหมอะก็ผมก็เรียกได้นะแต่แบบ
W กูว่ากูว่า W W เพราะว่ามัน
เออ
เอาง่ายถ้าจากที่กูใช้มามันก็โหดนะ แถมเจาะเกาะไอโตเกียวเจาะเกาะ ไอปืนเนี่ยไม่แน่ใจเพราะมันมันเพิ่งมาเว้ยมันเพิ่งมาตอน เป็นแบบเหมือนเป็น sneak peek เมื่อฮาโลวีนปีที่แล้วอ่ะเออ ถือว่าโอเคโตโตเกียวอ่ะโตเกียวถือว่าโอเค
เราก็ไม่ เพราะว่าตัวเคียวมันเป็นแบบมันของเก่าไงแต่ว่าขนาดของเก่าก็ยังก็ยังติด meta ผมผมผมก็ติด
เออ กูยัง
meta อะ
เออกูก็ว่าติด
ให้เดา
meta ไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดไม่นับเรื่อง lifesteal ก็ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ติด
อืม
meta อย่างหนึ่งนะเป็นอาวุธที่ดีเลย
ใช่ใช่
ตาย
ตายอะไรเหี้ยเห็นปะ
เรียบร้อย ไม่มี buff อ่ะปืนไม่โหดเลยต้องปืนต้องมี buff เดี๋ยวโหด
เออ
ผมไม่มี buff อะไรกู เสียดาย
อืม
ไปเก็บให้
ตายหมดแล้ว
ปิวปิวปิว เดี๋ยว เข้า Stronghold เดี๋ยว ต้องอันนี้
อืม
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเซตไอ
ต้องเปลี่ยนเป็น
ไอจะใช้เซต melee ก็ได้แต่ผมจะใช้เซต summoner
เออเดี๋ยวกูลอง ลองอยากลองแบบไอ้เหี้ยลองลองใช้ไอ้เหี้ยเอลเมกาเดฟนี่ไงไอ้เหี้ยอยากอยาก
เออ
ให้มันเต็มประสิทธิภาพของมันอ่ะ
ให้เต็มประสิทธิภาพเลย
เออ
ไอ้เอาจริงเอาจริงตัวเลนตัวเลนบิวนี่ก็มีแบบมีอัปเดตพวกเอ่อ accessory ใหม่เข้ามานะ เป็นของอีเวนต์อีเตอร์เลย
อืม
accessory พอใช้ได้อยู่ บวกบวกแปด damage บวกแปด damage กับเจ็ดอะไรสักอย่างนี่ก็แหละถือว่าโหดอยู่
อืม อืม
เพราะว่าก็อย่างที่รู้ๆกันอะคือแม่งคือ
ทำไมวะ
คือไม่คือตัวตัวเลนตัว class range อะมันไม่ค่อยมีไอ accessory โหดๆอะแล้วพอเวลา damage output มันออกมามันก็แบบไม่แรงไง
อ๋อ
แบบตัว base damage นะที่ไม่ได้มีพวกแบบ อ่าตัว buff อะไรทั้งสิ้นอะเออ
เออเออ
ถือว่าถือว่าก็ถือว่าก็อัพมาให้สาย range อยู่อะรู้สึกว่าโอเค ไม่แย่ไม่ดีแต่แต่ยังไง
อืม
melee ก็ติด meta
ใช่ใช่ melee ไงก็ติด meta อยู่ดีเลย
เออ
summon summon ก็
summon มัน เอ เอฟ เค ฟาร์มแต่ถามว่าโหดไหมก็พอใช้ได้นะ
ก็ เอาจริงมันโหดกว่าครับตรงกันนะ melee มันมันใช้ได้แค่บางสถานการณ์แต่แบบก็ติด meta ดีแหละ อย่างเช่นถ้าสมมติ
อืม
Pandora Box อย่างเงี้ยไง melee แม่งก็ไม่รอดดีอะ แต่ถ้าไปตีแน็กแน็กเกอร์แน็กเกอร์
ไม่รอดถ้าเกิดไปเริ่มมีไม่รอด
แน็กเกอร์น่ะน่าจะต้องน่าจะมันต้องใช้กับแน็กเกอร์จริงๆเออ
ใช่ต้องใช้กับแบกเกอร์แต่แต่ก็ต้องบางอาวุธเท่านั้นนะเพราะว่าเพราะว่าบางอาวุธมันก็ใช้ได้อาวุธก็ใช้ไม่ได้ขึ้นกับสถานการณ์ว่าจะใช้ยังไง
เอออย่า เออ ใช่ใช่
ปิวปิวปิวผมบอกขอ buff อ b ิเทชันหน่อยอยากได้ buff
เออ buff ออนแอนิเมชันกูไม่ได้เอามาว่ะ
เอาไม่เป็นไรได้อยู่ละ
เป็นเป็นเบ็ดเป็นเบ็ดออฟดูตี้ไหม
โอ้ยลืม ลืมเช็ค <laughs> โดนไม่คิดว่าของเลเซอร์พิเทชันอย่างใหญ่เลย
เออ
มาแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว เว้ย หายละ ที่หายละกูเผลอกดนี้กูเผลอกดเดียวเดียวตีคอลแลบ
ไม่เป็นไรเออว่ะอย่างนั้นต้องให้มึงตีดิกูลืมไปเลย
เดี๋ยวได้อยู่ละ ให้ผมตีให้ผมตีไอ้ทอเบตทอเบตออฟทอเบตออฟไอเนี่ยออกเบตเบตออฟตีออก
เดี๋ยวไม่รู้ไม่รู้ กูกำลังถอดออก
โอเคโอเค
อ่ะตีเลยตีเลยตีเลยกูเอาดูดูตี้ออกละ
โอเคละโอ้ โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ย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 โดนขโมยเลือด เอามานะหยิบ the light ก่อน the light the light the light
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเดี๋ยว
the light illumination the world ตีลดเลือดก่อนครับนึง
หวังไอ้อะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ง ตายก่อนนะไอ้เหี้ย
เลยละไม่ชอบกลางอาณาเขตอย่างว่า
ใช้โล่ด้วยดิ
ยุงอะไร
มีโล่ไหมอะ
ตัวเปิดเออคุณลืมไปมีโล่ดีกว่า
<laughs> เหี้ยลืมไม่แม่งแม่งมีโล่ด้วยเว้ยเกมเนี้ย
ไอบอกไอครับโล่ ลืมไปเลยแม่งกูเล่นกูเล่นนะกูลืมไปเลยว่าแม่งมีโล่ด้วยเกมนี้กูกูเน้นแดชอย่างเดียว
เออ
อ่ะ let's go let's go let's go
ไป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 
มาแล้วมา are you ready
เออ
เลยเข้าไปเลย
เออ อันนี้คือเราต้องใช้อะไรนะ อ๋อ
อ่าจะ full set melee หรือว่าจะอ่า Scroll of Seven Sea
เออที่จริงอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวสอนสอนตีก่อนดีกว่าแต่สอนสอนทำไอ้พวกนี้เดี๋ยว หลังจากตีครั้งหลังจากตีแนกเกอร์
ตีแนกเกอร์ก็ได้
เออ
แป๊บนึงนะ ดีเฟก Scroll ประเทศ Scroll of Seven Sea Scroll of Seven Sea น่าจากอะไรลืมแล้ว
ที่จริงคือสอนทำก่อน เออ
อ้าว
อะไรวะ มันยุงกดยิงไหมเหรอ ยิงดิ
เนี่ยผม กดใช้นั้นใช้ไม่ได้
อ๋อมันบั๊กมันบั๊กอีกอันนี้คิดไหม แม่งบั๊กเว้ย
เอานี่คือบอกโอเค
เกมกูก็ยังบั๊กไอ้เหี้ยเอเทนอล
บรา เรื่องนะ เรียบร้อย
อ้าวเออนี่ไง ก็คือเอาเป็นก็คือไอตอนเนี้ยเราจะชกเราแบบลงก่อนไงเออส่วน
Let's go อ่ะโชว์
tutorial อ่ะเดี๋ยวหลังจากลงครั้งนี้เออ
โอเคในเรื่องในเรื่องของนี่ใช่ไหมในเรื่องของอ่า
ไป เออการการเออมาอย่างนี้ยังไงคือมันคือเปิดมามันก็งงแล้วไงแม่งอ้าวเชี่ยอยู่ดีมึงมาตรงนี้ได้ไงวะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกพวกเราอาจจะทำจะทำ tutorial ให้คือหลังจากลง run เนี้ยเออ อะไรประมาณนี้
อ่ะ
เดี๋ยวแม่งคนดูคนดูแม่งจะงงเออเอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอเค เราต้องเรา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 ต้อง entertain คนดูด้วยนี่เราต้อง entertain นะครับ
อืม
โอ้ชิบหายแล้วกูไม่มีเลือด
อะไรวะ เออไม่เป็นไร
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เลือดเมื่อกี้เลือดผมร้อยหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร infinity แล้วไอ้ไอ้ตายตายไม่สำคัญเว้ยครั้งเนี้ย
โอเคโอเค
ตายดิ
แปลงให้ โอ้ ลดเลือดน้อยมากอ่ะ ขนาดไปเนี่ย
เออ มากูเองเป็นขั้นแล้วไอ้เหี้ย
คำรามคำราม แปลงเอากิวกับเมส โอ้ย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 
เฮ้ยจะตายนะเว้ย
เอ้ยกูกูเกลียดมอนตัวพวกเคี้ยนี่มากเลยเหมาะกับพวกอ่าพวกแบบ มอนตัวเดียวอ่ะเอออะไรมาเนี่ยพวกพันโดล่าแต่ผมคิดว่าก็โอเค
อืม ใช่ใช่เฮ้ยเนี่ยบอสมาแล้วบอสมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร easy เราเรามี reality collapse no no need no need to worry
เออ
เออคนปกติธรรมดาก็ต้องเลี้ยงเลือดอะเลี้ยงเลือดมอนเอาไว้อะ
ใช่ใช่
ใช้ใช้บาริต้าเลี้ยงเออเขาเรียกว่าอะไรวะใช้ summoner เลี้ยงเลือดอะ
เออ
เพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นอะผมลงไปผมก็ไม่ได้ใช้เรียวไอตัวของเรียวเรียวตี้คอลแลบผ่านได้
อืม
แต่มันจะยากตรงที่ต้องมาเลี้ยงเลือดมอนนี่แหละเออตัวนี้รับยากเลย แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเรามี full set melee อยู่เพราะว่าเพราะไง melee ก็ทำ damage เนี่ยดูดิ
ใช่ใช่ใช่
melee ทำแรงเลย
บั๊กเหรอ อ๋อมันบั๊กมันบั๊ก
แค่มอนมอนตันด้วยโอเมก้าเดไซท่าซีทำทำมอนตันด้วยยิดเฉโคตรโหดเลย
ใช่เหรอเออเออเออ
เออ
เห็นอยู่เมื่อกี้ไอ้เหี้ย
เชี่ยโคตรโหดเลย โอ้โอ้โอ้ยจังไรไรเดี๋ยวเดี๋ยวติดวอลเดี๋ยวติดวอลผมมาในเซ็ตเดี๋ยวติดวอล
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ ชิบหายว่าว
ได้อยู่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  ต่อมอนเรื่อยๆต่อมอนเรื่อยๆต่อมอนเรื่อยๆโอ้โอ้โอ้ต่อเลย
นี่ไหนวะ อ๋อตายบ้า
กด ผมว่าไม่ต้อง
เอามัน
ผมว่าไม่ต้องต้องจะต้องเรียลิตี้ไหมเนี่ยไม่ต้องหรอกมั้ง
เออ
จะใช้ไหมหรือว่าไม่ใช้
เดี๋ยวเพิ่งใช้ก็ได้
สักหน่อยก็ได้อะ
เออใช้เลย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 เอาดีกว่า
ไปดีกว่าตอบไปเลย อันน่ะตอบเลือดเลยเรียบร้อยชนะละ
เอาละ go
ที่จริงเมื่อกี้ ที่จริงเมื่อกี้ไม่ต้องใช้เรียลิตี้ก็ได้นะใช้เดี๋ยวใช้เป็นตัวของเมลีปตีปตีบอสตัวนี้ก็ตาย
อืมใช่
ใช้ไปเลยดีกว่าเออไปก่อน
เผื่อไว้ก่อนไงแม่งเดี๋ยวเฮียแม่งจัดเป็นคัดเอ็นแล้วพวกเราต้องเล่นอีกรอบอ่ะ
เออไอ้ถ้าจัสมินคาร์ดอะเออนี่น่ารำคาญจริงเว้ย
เออ
ก็ เหมือนได้ reference มาจากอี swordsmanship ของ Ultra Q มั้งกูไม่ค่อยแปลกที่มึง ที่มันดูคล้ายๆกันนะ
อืม
ส่วนใหญ่ไม่ได้ได้ reference จาก Ultra Q หมด
ใช่
เปิดเอาเฟรมนี่แบบ
ยังเวอร์จิวไอ้เฮียฉันมีคัดเอ็นเฮียเวอร์จิว
อัลตราคิวอินบาลานซ์ครับวอ
จุดไฟเลยเออ พิคัดกูตายอ่ะ
คิวอินบาลานซ์ครับ
สังเวยชีวิตไอ้เหี้ยพิคัดตายไอ้เหี้ย
ไว้นะฟิคา มา ต่อไปต้องให้ไอตีแล้วเพราะว่า
อืม
ถ่ายไปไม่ได้
กูเป็นคนถ่าย
ดีนะครับดีนะ
ละ เรา set up เป็นอะไรนะ summon ใช่ไหมตอนแรก อ่ะเดี๋ยว
ซัมมอนเนอร์ซัมมอนเนอร์
เดี๋ยวจะ list set up ไว้ให้ตรงหน้าจอโอเคเดี๋ยวใส่กัน
setup จะเอา setup ของผมหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวกูใช้ของกูเลย เดี๋ยวกูดูเซตนี้ก่อน ว่ากูอัปเดตแล้วนะ
เอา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 เซตของไอนั่นแหละเซตผมมันต้องใช้ของอ
อืม
ีคนเนาะ เซตไอมันมีของอีเวนต์ด้วย
เออ
เซตไอไปเลย
เออ
ไปดีนะครับพี่กดไปเลย process
ส่วนพวกที่จริงอัพอัปเดชันมาแล้วแต่เว้ยแต่ถ้ามีก็ดีมีก็ดี
Aberration อะใช้ตอน Torment Stronghold Torment Stronghold ใช้ตอน Paradox จะดีกว่าแต่ส่วน Nagger นี่คือ
เออพา Nagger คือมัน
ติดวันอย่างเดียว
damage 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 กับเลือดมันไม่มันมันไม่มันไม่ค่อยสำคัญเว้ย เออ
ไม่ค่อยสำคัญเน้น parry อย่างเดียวอะต้องเน้น
อืม
parry ถ้าเกิด parry โดนก็โชคดีไม่โดนคือเตรียมตัวได้เลย
อืม
reflect ล้วน
มันคือ reflex ล้วนๆเลยเว้ยตัวนั้นอะ
ๆอืมคือ คือผมไม่ชอบ Nagger อย่างหนึ่งเพราะว่าคือแม่งตีติดถ้าแบบ Nagger ตีติดเราอะเราจะ parry ไม่ได้ชั่วคราวถือว่าเป็นแบบ
เออ ก็ โอเคก็ก็คือ
สิ่งที่น่ารำคาญ
ก่อนลงเนี่ยเห็นไหมทุกคนอ่ะเออคือต้องเดินตรงมาเว้ยตรงเนี้ย ให้วางของนี่จะมี
เลยตก
คริเซนโดหาไงก็คือครับ ไออาวุธอันเนี้ยทุกคนเดี๋ยวนะ เซนโด
คริซินโด
เออเซนโดอันนี้ ครับครับง่ายๆเลยอันเนี้ยอ่าดูห้าร้อยห้าร้อยบาทเอาลิคเรซิมเบรดแล้วก็ไฟแบรนด์โอเคเฟมเอเซนสามารถ
โอ้คุณโอย
อันนี้ตามนี้กดดูได้เลยส่วน ก็มี Bone Size โอเค Bone Size ก็ craft อะ craft เหมือนเดิมอะ Bone Size อันนี้ อันนี้ อันนี้ส่วน ไออันเนี้ย โอเลโบลอสคอ มันเป็นของ drop จากกิลกาเมสซึ่งทุกคนจะต้อง ก็คือเอาง่ายลง Stronghold เออไอตอนที่เราไปตีอาราซิที่เป็นบอส mage อะไรประมาณนี้ คือเราไปตีไอแมงมุมเออบอสแมงมุม มันจะ drop โอกาส drop หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆ เอาวางสามอันอย่าเผลอไปวางอะไรมั่วๆนะครับทุกคนเพราะผมเคยวางแบบ เอออะไรวะ คอนเออ
โอซูเมอร์สไป
เออ Consumer Supply ตอนแรกผมก็อะไรวะใส่อะไรวะผมก็ใส่แล้วของไม่หายไปเลยเว้ย เออตอนนี้ยังหาไม่ได้ประมาณนี้พอทุกคนใส่เสร็จเนี่ยให้เดินกลับมาแล้วมันจะมีช่องแบบประมาณนี้เราก็ลงมาเลย แล้วก็ลงมาเลยนี่ เห็นไหมลงมาเลยไอประตูนี้มันก็จะเปิด
รถโคตรตึง
เอาง่ายมันได้แรงบันดาลใจมาจาก เอ่ออัลต้าคิวแหละเออถ้าถ้ารู้จักกันนะ
ๆแล้วเปล่า
ก่อนลงเนี่ยผมจะมี Equinox Seal Guardian Tower Staff Aberration Ominous Dark Age Dark Egg แล้วก็ Civil War อันนี้แต่แต่ส่วนใหญ่ให้มีแค่ไอ Equinox Seal ก็ Summon อะไรก็ได้ที่แบบ damage แรงประมาณนี้ ผมแนะนำนะให้มีพวก ไออะไรวะ Guardian ไม่ก็ Civil War ถ้าไม่มีก็
บาริสต้า
ก็ก็ต้องเออ Ballista ก็ได้ที่ Ballista ก็ใช้ได้นะ Seal Seal แต่ Seal อะ Seal สำคัญสุด เออ Seal สำคัญสุดโอเคแล้วก็ประมาณนี้มันก็เข้าไปก็จะเริ่มการต่อสู้เลยอยู่ผมขอ buff ก่อนครับ
โชว์เลยโชว์เลย
โชว์เลยแม่ง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตีเดี๋ยวผมตีนี่รอไอ้
แล้วก็ทุกคนต้องทุกคนทุกคนต้อง
ไอ้บอส
แดนรัวๆอย่างเงี้ยทุกคน แดนเหมือนผมเลย ได้เหมือนผมเลย ได้เหมือนผมเลยอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ ระวังไอ้เสาเลยเดี๋ยวไอ้พวก mage พวกเนี้ยมันจะมันจะมันจะไอ้นี่มา ผมว่าน่า summon ระวังระวังไอ้เสาตรงนี้ แดดไปเรื่อยแดดไปเรื่อยอย่าไปกลัวอะไรเดินแดดไปเรื่อยแดดไปเรื่อย แดดไปเรื่อย ไม่ตายเนี่ยรับรองแต่ต้องทุกคนต้อง เอ่อ เดี๋ยวนะทุกคนต้องไอ้นี่ด้วย ระวังไอ้พวกเสาอะไรพวกนี้ให้ระวังด้วยโดนไปนี่คือตายต้องเริ่มใหม่ อย่าไปสนแค่วิ่งเอาชีวิตรอดก็พอแค่นี้แหละทุกคน ชีวิตรอดก็พอ ก็ใช้เวลาหน่อยเดี๋ยวผมผมอาจเร่งคลิปก็ได้ตอนตอนสู้เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไปตอนนี้เพิ่ม จริงอะนะ อ่า
แล้วก็โดนอัพให้กลายเป็นโอเมก้าเดซไซอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เออแล้วแม่งก็โหดไปประมาณเนี้ย เออ อ่าไงบอส
ถือว่าเป็นขั้นต่อยอดของเนกเตอร์
แพนดาล็อกเออ
อะไรก็เป็น
แพนดาล็อกกูตายแล้ว โอเค
พาราพาราดอกตายเนาะสบายพาราดอกก็ไม่ยากหรอก
ตายแล้วสบาย ต่อไปให้ทุกคนกด inventory แล้วก็เปลี่ยน loadout มันมีโหลดระบบ loadout ด้วย loadout หนึ่งเป็น ลงอันนี้แหละลงสู้กับแพนแพนแพนโดล่าส่วนอีกอันหนึงจะเป็น ลง ตีแนกเกอร์นะทุกคนก็
ก็
พอเรา
ลองถ้ามันน่าจะน่าจะมีเทคนิคของคนอื่นอยู่อะใน YouTube อะแนะนำให้คนดู
เออต้องต้องแนะนำให้คนดูแบบไปหาวิธีตีเว้ยไอที่เราใช้กันเนี่ยมันเป็นแบบอันเก่าแล้วไง
แบบ เอาเดทมันเอาเดทแต่
เอาเดตมันเอาเดตไปแล้วเว้ย
เออแบบยากมันจะปรับให้ยากขึ้นด้วยล่ะ
อืมปรับให้ยากขึ้นแน่ๆ ออกดีกว่าไอ้เหี้ย
ก็ พอดีพอดีไม่ใช่หรอกพอดีแม่งมีคนไปมีคนไปหาวิธีชีตเจอก็เลยปรับให้ยากขึ้นแม่งเลย
เออ
ก็ถือว่าแลกกันแล้วกันนะเออถือว่าแลกกันแต่แต่เหมือนแต่เหมือนเขาบอกว่าเขาเขาจะ
มันก็แลกแลกกันนี้
nerf อะเขาจะ nerf
อืม
ก็ nerf ละ เพราะว่าตัวของเทเน็ตอะเทเน็ตโอเมก้าเดซ่ายังไม่มาตอนเนี้ย
อืม
เทเน็ตอะตัวตัวของเทเน็ตอะไม่มา
ยังไม่มาใช่
ตอนนี้มีแค่โอเมก้าเดซ่า พอดีแบบมันเราวิธีเราใช้มันเอาเดทไปแล้วไง
เออเฮ้ย trader
ไม่ trader หรอ
พัสดุอะไร ไม่มีนะ
ขายอะไร ขายอะไรเอ่ยเนี่ยเข้าไปดูก่อน
เฮ้ยต่อต่อไปเราเราเราต้องบอกวิธีหาใช่ไหม
อ่าใช่แป๊บนึง โอเคโอเคอ่ะถ้าเกิด
เออ
วิธีแรกนะครับ เราต้องเอาตัวของ Exotic Turf Bag ที่ได้จากตัวของ Boss Steve นะครับ จาก Moon อ่า Biome Moon Rising ให้กับ Burning Embrace อ่า Embrace นะครับ ใน Biome ไฟ เราจะได้ตัวของอ่า Organic Flame อะไรสักอย่างนี้แหละครับ ให้เราเอา ไอสิ่งนั้นนะครับ ไป Hydra แล้วก็ตี Hydra ให้ถึง phase สุดท้ายครับ มันจะปล่อยควันสีดำออกมา ให้เราถือไอของสิ่งนั้นอ่ะ แล้วมันจะกลายเป็น Ornate Flame ครับ ที่เหลือก็คือไปลง Stronghold ครับ ตี Elesid ด้วย The Light ครับ The Light กับอ่า All Void
The The Light มันก็ เอาเอาวอยก็ได้จะเป็น The Light ก็ได้เป็นเอาวอยก็ได้ประมาณนี้ครับ
จะจะเป็น The Light หรือ All Void ก็ได้ มันก็เราจะได้ Soul of Balance มาอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ให้เราอ่ะ กลับไปประตูที่เราตี Predator ตัวแรก มันจะมีประตูอยู่ฝั่งขวาครับ
ไอตอนที่เราตีกันต้นคลิปไปอ่ะตอนที่เราเอมินตันมันขึ้นไปเออไอตรงเดี๋ยวผมจะแปะรูปไว้ให้เออผมจะแปะรูปไว้ให้
แค่แค่นั้นแหละครับ ก็ไม่ก็ถือว่าเอ่อวิธีก็ไม่ค่อยยาก แค่แค่ยากลงไปหา
เออ
biome นี่แหละครับ
ใช่ใช่มันจะยากจนหาไบ biome แต่ไม่ไม่ยากหรอกเพราะ biome มันหาง่ายแล้วก็แค่เข้าออกเข้าออกอยู่ก็เจอแล้วเออ
ปัญหาคือไม่ Burning Embrace มันมันไม่ค่อยชอบเกิดนี่แหละ
เออใช่ใช่
เกิด
แล้วก็
ตรงนี้มันชอบเกิดยาก
ก็เหมือนต้นคลิปไปพอเราเปิดประตูได้เสร็จเราใช้ไอ ไอไอเนี่ยไอ Scroll of Seven Rays นะ
วิลเลจเออสโลเซ เว่นเลจ
Scroll of Seven Rays ยิงยิงไปตรงไอ้ไอที่เป็นหินน่ะเออแล้วก็เดินเข้าไปเลย เออ
ไปจุดไฟใช้ชื่อว่า
จุด
O Ornate Flame จุดไฟ
เออ
เอ่อมันจะมีแท่นมาที่จุดไฟอยู่ให้เราจุดอันนึงก่อน พอจุดอันนึงเสร็จเนี่ยมันจะเริ่มมันจะมีอ่าการแจ้งเตือนของ Stronghold ว่าศัตรูจะมาบุก เราก็แค่เปลี่ยน loadout พร้อมสู้ให้ถึงตัวของ Twilight ประมาณนั้น
เออ
ก็เราก็จะเข้าได้ พอตี Twilight เสร็จก็ให้จุดไฟให้หมด มันก็จะประตูจะเปิดจะเปิดขึ้น เราจะไป Hell แล้วก็ทำตามที่ไอซ์บอกในวิธีแรกกันเลย ที่เขาสอนวิธีการเปิดประตูอะไรมา
เออใช่ใช่
ถือว่าก็ถือว่าเข้าใจเนาะ
เออน่าจะเข้าใจอยู่ว่าเขียนแปลกๆเขียนไว้เออ
เมื่อกี้วายเข้ามาแป๊บนึงนะ
วายเข้ามา
สตอรี่เผลอเข้าไปไม่รู้ว่าทำคลิปกันเปรียบคำรามแล้ว
โคตรเหี้ยเลย
เข้ามาเลยก็ได้